อันนี้เป็นบ่อปลาดุกเนาะครับเนาะ
บ่อปลาดุกตัวนี้อนุบาล
โอ้
มันเริ่มใหญ่ก็สิปล่อยลงสระใหญ่
จักตัวครับเนี่ย
ตัวนี้900
อืม
ส่วนบ่อนี่300นะ
พูน
ข้างในข้างนอกก็มีข้างนอกก็พวก ข้างนอกนี่สิใหญ่ไวกว่าอยู่ในกระชัง แม่มันออกมา
อืม จักเดือนครับจังขายได้ครับเนี่ย
แต่ตัวนี้ก็อีกเดือนหนึงอ่ะรุ่นนี้ก็สิได้ขาย
ข้างนอกก็มีนะครับผม
นอกนี่ปลานิลบ่อนี่
โอ้
นี่ปลานิล นี่นี่แต่จะกินเองก็บ่อึดกินอยู่
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามันก็หลายก็ต้องขายนะ เพื่อมีสร้างรายได้เจ้าของ คุณนะครับ
อืม แต่อันซ่อนปลาเพิ่นเนาะครับผมพู้นโอ้ หลายคัก อันนี้ก็ปลูกต้นกล้วยไปนำเนาะพี่เนาะ
แม่นแม่น
อืม